โคตรมหาวิทยาลัยเยี่ยวแล้วก็ไม่กดหมายถึงเราและตัวเพื่อนเราค่ะ ตานี้เล่นตัวแม่รอเรียวนะคะ อีเพื่อนมาขอให้ทำกิจกรรม แต่ว่า skin รอเรียวนี้ทำไม่ได้นะจ๊ะ ไปค่ะเจออีเออิลูเมียค่ะ โอเคค่ะอีเอ บอกว่าอิลูเมียค่ะ โอเคค่ะอีเอ โอ้ยฉันจะไม่ไหวแล้วนะ ค่ะอีเอ ค่ะไม่ไหวก็ไม่นอนนะคะอีเอ อิลูเมียค่ะ ถ้าอยากปากจัดก็ไปคุยกับอีซี่นุ่น เพื่อนมาช่วยเราการป้อม อุ๊ย เจอเจ้าถิ่นว่ะก็รำกันไปเลยสิคะรำไปเลยค่ะ รำแบบยั่วๆค่ะ ไม่ยั่วไม่ใช่ตัวแม่ค่ะ เอ้าได้ double kill ตอนไหนวะ เอ้า EYO ตายค่ะป้อม ไม่เป็นไรค่ะ เจอ EYO กับ EA อีกแล้ว ทุยจะพูดอีลูเมียเฉย อีลูเมียค่ะ ขอโทษนะคะอีเอ ตาดีเดีย เราไม่มีประเด็นอะไรกันนะ มีประเด็นตั้งแต่ตอนเรียกอีเอไว้โรคจิตเอือ ฝากไว้ก่อนนะอีเอกับอีโรคจิต อิลูเมียค่ะโผล่มาตอนที่รำต่อค่ะรำ กดวง ulti แล้วไม่รำ เยี่ยมยอดกระเทียมดองเลย อุ้ยอีเอจะตายแล้ว อิลูเมียค่ะ โทษนะคะอิลูเมียค่ะ อีเอ เสียดายตอนแรกอีเอไม่ได้อัดคลิปไว้ ไว้หลงอีเอ อีเอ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 มาตบกันไหมฮะมาตบกันไหม ว้ายเจออีไวโออีกแล้วทนไม่ไหวเลยเว้ย ด่านป้อมแป๊บ อุ๊ยเพื่อนโทรมาขอไปรับสายเพื่อนก่อนเขาป้อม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 ไปรับสายเพื่อนก่อน โอ้ยเมื่อกี้สายหลุดโอเคกลับมาแล้วทุกคน แบบ ไปค่ะไปค่ะ skin นี้กว่าจะได้มานะไปชาร์จ กว่าจะไปขโมยโพสเพื่อนมาได้เนี่ย ก็ถ้าใครยังทำไม่เสร็จก็นั่นแหละ ทุกคนเชื่อไหมว่าดาวกระจายล็อกมง ทุกครั้งทุกวันเราก็ต้องเปิดได้แต่ดาวกระจายเชื่อปะ เออโรคจิต น้องเหลือเลี้ยวอีเอตายซะอิลูเมียค่ะ <coughs> อุยตา สวัสดีจ้ะอีเออิลูเมียค่ะ ขอรำหน่อยนะอีเออิลูเมียค่ะ โอ้ยฉันเป็นกระสอบทรายเลยเนี่ยตอนแรกอีเตียวเซียนนี้โอ้โหโคตรชอบโคตรชอบ มี combo นะ ใครอยากลองเล่นก็เล่นได้นะ ก็ ถือว่า combo นี้ก็ใช้ได้นะ ลาวิวกับเตียวเซียน ให้ลาวิวยิง ulti ก่อน ส่วนเราอ่ะก็ค่อยกดแช่ แช่สองรอบเสร็จ ครั้งแรกมันแข็งเสร็จ ครั้งต่อไปเรากด แล้วก็กด ulti เลย ลาวิวจะ stun ไว้ให้เรากดแช่ แต่เจออีเอกับอีโรคจิตอีกแล้ววายช่วยด้วยค่ะอะไรอีเอฝากไว้ก่อนนะ อิลูเมียค่ะ จะเรียกเอทั้งเกมเลยหรือไงคะ โอ้ยเจ๊ต้องเดินทางไปเก็บดอกแล้ววาย เฮ้ย อีเจมันล้มไปแล้วเฮ้ย ใช่อีเอมาจัดการกันเก็บหนี้แทนก่อนเฮ้ย เอาอีเจไปโรงพยาบาลก่อนเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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  เกิดมาใหม่แล้วค่ะ ครั้งนี้เนี่ยแม่นางรอแล้วจะไปที่เล่นไหนดีนะ แล้วเขามาขับป้อมเราอะ ไม่มีทางเลือกพี่กายดีกว่าเฮ้อ ไปค่ะไปค่ะ ใครค่ะใครคะใครถามค่ะอีเอ เหรอคะ มาเก็บนี้แทนเจยุยค่ะว้ายตายแล้ว อีลอเรียวเอาไปซื้อ skin ใหม่ ดอก5,800,000ติดมาทั้งหมด1 วัน ฮะ1 วัน อันนี้ฉันสารเหรอที่เลยนะเนี่ยขอร้องอย่าเรียกฉันว่าอีเอ ได้ อิลูเมีย ดีมากจ้ะแต่งานเราต้องขัดดอก เอ้าทำไงอะการขัดดอก เดี๋ยวก็รู้ ช่วยด้วยเออเออเออ ฝากไว้ก่อนนะอีโรคจิตเจออีลูก GM ต้องรีบตบให้ตายสวัสดีค่ะอีนี่ว้ายตบไวโอตายแต่ตบอีลูเมียไม่ได้ ดีมากจ้าอย่าเรียกฉันว่าเอนะแต่ฉันจะตบแกเอื้อ เจ๊ค่ะอีลูเมียขอไปพักก่อนนะคะ โอ้ไม่นะอีเอประสบอุบัติเหตุโดนคลิปติดปีกค่ะ ทั้งเกมเนี่ยไม่เคยมีใครเรียกฉันคลิปติดปีกเลยอีมาหรอก จบไปฉันไปฟ้องวีล่า มารำใส่มากินก้ารำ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  กดล้างพิษไม่ทัน เมื่อกี้เครื่องแหลก ไปค่ะไปค่ะรำป้อมว้ายลูกจิตรำค่ะรำรำรำยั่วๆค่ะรำยั่วๆนะคะ อุ้ยผู้หญิงเหรอไม่เอาอะ ไม่ชอบ เฮ้ เอาผู้หญิงไปให้คนอื่น เจอผู้ชาย เอาฟาเตอร์ไปเหรอเราวิวว่านะ เออสุดท้ายเดี๋ยวก็แพ้ยั่งหมา อ่ะอ้าว ค่าที่ตั้งหลายตัวเลยนะ score kill เรา ทีมเราสกอร์คือแบบ จะไปนั่งเช็คดูนะ6 ต่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เกิน3เกิน20แน่นอน เห็นเลยเมื่อกี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวิได้ MVP ทีมแพ้ด้วยบ๊ายบาย